เฮ็ดนาสี่ไร่นี่เพิ่นสิได้ข้าวจักตันนะครับผมเพิ่นสูบด้วยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ครับผมฝนก็สิตกครับตั้งเข้ามา มาเบิ่งน้ำหนักเขาครับได้ซ้ำใดสามสองสี่เก้าครับน้ำหนักรถหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าลบกันแล้วเหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่กิโลโลละเท่าไหร่โลละ ยี่สิบบาทป่ะเขาคุณภาพดี เออแมนเออแมนไว้ข้างนอกบ่ได้คิดเล่นบ่นี่ สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่องสวรรค์น้องบกนะครับผมคนขี้ไล่ท่ายเปฮูเล่กอกยาใหญ่ผู้เก่าคนเดิมนะครับผมเมาแนวไปไหวเมาในไปวานเมาแนวขี่ข่านไปไหวแต่ตื่นสวยนะครับผม <laughs> ตื่นมาแล้วเมื่อคำแอลปานเลขซี่นะครับผมเหลียวงวกพุ่นงวกพี่หาหนีใส่เจ้าของนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมมื้อนี้นะครับผม เอาบรรยากาศการเกี่ยวเข่าหน้าปังของลุงเสียยงมาฝากนะครับผม เข่าเพิ่นพ่อเกี่ยวแล้วนะครับ เขาทั้งเมดนี่นะครับผมเหมาไว้แล้วนะครับซื้อไว้แล้ว เอาไว้ถ้าให้เป็ดนะครับผม คนก็สิกินน้ำแหละครับผมจักจักจังใดนะครับขันมันอ่อนดีก็สิกินน้ำแหละครับผม เป็นหยังก็ซื้อให้เป็ดนะครับย้อนว่า ห้ำมันหาซื้อยากนะครับเขาหาห้ำให้เป็ดนี่หายาก ก็เลยซื้อเขา ซื้อเขาหน้าปังกันเขาหน้าปีมันแพงนะครับผมกระจังถ้าเบิ้งนะครับผมว่าเฮ็ดหน้าซี่ไรนี่เพิ่นสิได้เขาจักตันนะครับผมสิประสบผลสำเร็จมากหน่อยซ้ำใดนะครับ น้ำที่เพิ่นสูบใส่นานะครับเพิ่นบ่ได้อาศัยน้ำชลประทานนะครับ เพิ่นเอาน้ำจากบาดาลที่ขุดเจาะเองนะครับผมนี่ครับผมน้ำบาดาลนี่ครับ เพิ่นสูบด้วยใส่ระบบโซลาร์เซลล์ครับผม ใส่แผงโซลาร์เซลล์ สี่แผงครับผม สามร้อยสามสิบวัตต์ครับผมแต่ละแผง พอ พอส่งน้ำนี่ ขนาดสองนิ้วครับผมเป็นปั๊มซัมเมอร์ขนาดสองนิ้วนะครับ มันอาจจะเขียวเนี่ยจักน้อยนะครับผมสำหรับเขานะครับ เป็นหยังคือต้องเกี่ยวตอนเกี่ยวเขียว คือว่าถามมันแก่กว่านี้ ลุงเสียยงเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ย้อนว่าทึ่งหนูทึ่งนกมากินของเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ผมว่าสิมาดูแลเอาบัดนี้ เทิงก็สิยากซ่อมรถเกี่ยวนะครับผมสิซ่อมรถเกี่ยวลงไปเกี่ยวเขารับจ้างหน้าปังนะครับผมกับบ่มีเวลาคือกัน ก็เลยว่า เอาจังซี่ก็เอานะครับ เขียวปนแน่กับบ่เป็นหยังนะครับเอาเลยนะครับ รถเพื่อนกะเป็นรถยันมานะครับ แปดสิบสอง จี วี แปดสิบสองแรงครับผมรุ่นนี้ยกโตว่าได้นะครับบ่มีระบบออโต้มันโล เพิ่นเอาเข่าไปเทแล้วครับผมรอบหนึ่งกะ เข่ากระสะอาดดีอยู่ครับผม เสียงเบาดีนะครับผมเสียงรถเกี่ยวเสียงเบาดีครับ ถามมาเป็นหยังเพิ่นคือบ่แล่นไว้นะครับเวลาเกี่ยว ย้อนว่าใบตัดเข่าของเพิ่นเนี่ยใบตัดเขียวเขียวตัดเข่านะครับ ใบเกี่ยวน่ะมันบ่ค่อยเข่าปานใดนะครับ เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเพิ่นเอาตัวเก่า บาดนี้มันตัดบ่ค่อยขาดเพิ่นก็เลยแล่นช้าๆนะครับผม นี่ครับเข่า มาเบิ่งเข่าที่เพิ่นเทออกครับผม จากเขียวๆเริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว แดดมันร้อนครับ แดดมันร้อนหลาย เดี๋ยวปีนขึ้นปีนรถขึ้นไปถ่ายเบิ่งครับผมใกล้ๆ เบิ่งครับผม เขางามอยู่ดอกครับ เขาสะอาดดีครับผม ตอนเทใหม่ๆเขียว ผสมเหลืองเครื่องต่อเครื่องแบบนี้ เปลี่ยนสีแล้วครับผมออกเป็นสีขาวๆแล้ว แดดมันร้อนครับ คือสิตากแห้งไว้ดอกครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการเทข้าวในรอบที่สองครับผม เข้ากันไหลออกท่อได้ดีอยู่ครับผมก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับผมรถจันมานะครับผมแปดสิบสองแรงนะครับผม สำหรับบรรยากาศการเทข้าวนะครับผมก็มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนนะครับผมคราวนี้เราไปเบิ่งบรรยากาศ การตากข้าวนะครับผมการเอาข้าวลงจากรถปิกอัพนะครับฝนก็สิตกครับตั้งเข้ามา จำเป็นต้องตากข้าวใส่ทั้งเตียงไว้ย่านหามันซุ่มครับ เพิ่นเอาข้าวมาส่งแล้วครับนี่ กำลังเอาลงอยู่ มาเบิ่งน้ำหนักข้าวครับได้ซ้ำใด น้ำหนักข้าวรวมตัวรถ ใส่ลุงเสียเบิ่งกันนะครับว่าหัน รายละเอียด
สามสองสี่เก้า
จะเปิดตาภาพอัน
บ่มีบ่มี
ตอนป้าตัวอาบน้ำนะให้เบิ่ง นี่บ่ สามสองสี่เก้าครับน้ำหนักรถหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมกันแล้วเหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่กิโลนี่ครับผมรายละเอียด โลละเท่าไหร่โลละ ยี่สิบบาทป่ะเขาคุณภาพดี <laughs> เออแม่นเออแม่นไว้ข้างเนาะบ่ได้คิดเล่นบ่นี่
บ่บ่ได้คิดว่าบ่แม่ง
บ่ทันผ่านสมองส่วนพอดเลยท่านี่
บ่ ขึ้นปืนลงก่อน
เพิ่นเอาเขาลงอยู่ครับผม เอาไว้เทิงเตียงกันปัญหาฝนเซา ฝนซาฝนเซาแล้วเฮาจังสะลงดินครับผม นี่แหละครับผมรายละเอียดนะครับได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ กิโลนาซีไลเนาะลุงเสียเนาะ นาซีไล กะบวกลบคูณหารเอาครับผมคำนวณเอาครับ สำหรับผู้ใดคิดว่าที่เสียหน้าปังนะครับผม
Okay.
ว่าสิขาดทุนหรือกำไรก็คำนวณเบิ่งเอานะครับผมนี่แหละครับผลสรุปของเขาที่ให้ได้เบิ่งนะครับผมระยะเวลาผ่านมานี่สามเดือนนะครับ นี่แหละครับบทสรุป
ว่าสองกันสองคนใช่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ